สวัสดีค่ะ พบพ้อกันในช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้อีหล่า กินข้าวอิ่มแล้วครับพากันนั่งเล่น พักผ่อนนะคะ กับซุมพ่อฮักแม่ฮัก พ่อพ่อแม่แม่ กับครอบครัวนะคะ นั่งเล่นกันอยู่ ป้านางสิมา ถ่ายให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวจะถ่าย ขึ้นพาขึ้นไปเบิ่งว่าช่างเพิ่น เฮ็ดงานคืบหน้าไปได้ส่ำใดค่ะ รถที่จอดนี่เป็นรถพ่อพ่อแม่แม่นะคะ เสี่ยนนท์ก็มาเลยค่ะ เสี่ยนนท์ กับแม่บีนะคะ ไปค่ะ วิศวกรโด ไปกับป้านาง ปะโดปะ ตรวจงาน ใช่ค่ะ มาด้านบนเลย วันนี้มาด้านบนก่อน ฝนหยุดกะ ท้องฟ้าสดใสค่ะ วิศวกรโด ตรวจงานวันนี้พี่อุ๋งอิงอยู่ เดี๋ยวตอนแรงๆเออก็ไปเฮ็ดงานนะคะ ออกออกค่ำก็ได้เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านนะคะ ไว้ทับทัน ขับรถ ชั่วโมงเดียว นี่ค่ะ พามาตรวจงานค่ะ พาไอโดมาตรวจงาน มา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 เฮ้ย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 โดเข้ามาโด โด อย่าไปโดดเด้ สูง เข้ามาเข้ามา ค่ะป้านางพามาดู ห้องน้ำ สวยไหมคะ ห้องน้ำด้านบน ด้านหน้า ห้องน้ำ ด้านหน้าชั้นบนนะคะ ของบ้านค่ะ ด้านหน้าบ้านนะคะ สวยเนาะค่ะ เสียงคุยกัน เอ่อ เพิ่นก็ กินข้าวแล้วก็นั่งพักผ่อนนะคะ คุยกัน ชวนเสเฮฮาพักผ่อน ตามอิริยาบถของแต่ละคน สวยนะคะ อุ้งอิงตำบักหุ่งป้านาง บ่ได้ ถ่ายคลิปลงให้เบิ่งนะคะ แต่หลายช่องกับ ถ่ายอยู่ดอกค่ะ เบิ่งของช่องอื่นไป หลาน้อยตำบักหุ่งใส่รสดีค่ะ <laughs> ตำบักหุ่งใส่รสดี ไปดูนะคะ ช่างเพิ่งกลับไปค่ะเมื่อกี้ เสือบอกว่า สวยค่ะสวย เจ้าของบ้านบ่ได้ย่างขึ้นมาเบิ่งเลยเด้นี่ บ่มีเวลาค่ะ สวยนะคะ เสียงเจียวเจียวได้ยินอยู่นี่คือเสียงอีหลาน้อยนะคะ อุ๋งอิง น้องอุ๋งอิง กำลังขึ้นมาถ่ายด้านบนให้ดูนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เขามาใหม่ เขามาติดตามช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิง ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์ให้ ความสนใจเบิ่งเป็นกำลังใจทีมหลังบ้าน ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ แม้จะวันหยุดแค่วันเดียวก็มีค่าได้ค่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงของ ครอบครัวนี้ มีค่าหลาย ได้พักผ่อนอยู่บ้านนี่ คือความสุขค่ะ สวยมาก ท้องฟ้าตอนนี้สวยมากค่ะ บ้านน้องอุ๋งอิงนะคะ ขอบคุณความฮักความแพงที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนมีให้นะคะ เดี๋ยวป้านางจะให้เบิ่ง รถเลิกโรงเรียนแล้วค่ะ ขอบคุณความฮักความแพงที่มีให้อิหล่าน้อยกับครอบครัวด้วยค่ะ รักไม่รักแบบไม่มีเงื่อนไข มันเกิดขึ้นได้แล้วก็มันก็มีอยู่จริง ขอบคุณมาก อ่า เนี่ยรถ รถคันนี้จอดอยู่ในบ้านน้องคู่เลยค่ะ อืม ขี่ไปขี่มาสองคันนะคะ ส่งนักเรียนนะคะ วิวสวยไหมคะ เมื่อกี้ป้านางบอกฟังว่ารถ รถรับส่งนักเรียนคันนี้เนี่ย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง จะรู้ เมฆสวยมาก ยืนบน บ้านน้องนะคะ ชั้นบนค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยค่ะ ฝากช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ฝากช่องป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋ง ทองพูนแม่น้อยนะคะ แล้วก็บุญแอลแล้วแต่เสียทีมหลังบ้านนะคะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้าน ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำด้วยค่ะ ป้านางอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยค่ะ แล้วจะทยอยตอบ ขอบคุณมากๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีเสียงพ่ออาชิตะกับเสียงน้องอุ๋งอิ๋งคุยมาเป็นระยะระยะ <laughs> น่ารักค่ะ พ่อฮัก ทุกคนฮักแพงน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ